พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง การงานอาชีพ
การดูแลรักษาพืชครับ การปลูกพืชหรือต้นไม้ โดยทั่วไปมีขั้นตอนที่สำคัญดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเตรียมดิน เพื่อเพาะเมล็ดหรือต้นกล้า หลังจากนั้นต้องมีการดูแลรักษา เพื่อให้พืชหรือต้นไม้เจริญเติบโตเต็มที่ เมื่อพืชหรือต้นไม้เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ก็นำไปสู่ขั้นตอนสุดท้าย การเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่า พืชทุกชนิดที่เราปลูก ไม่ว่าจะปลูกในกระถางหรือปลูกในแปลง ต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดี เพื่อให้พืชเจริญเติบโตงอกงาม จนสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตไปใช้ประโยชน์ได้ครับ